สวัสดีครับ อยู่กับผม DIY สไตล์แกนนะครับ นี่ก็เป็นผลงานอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นตู้ลิ้นชักสามชั้นนะครับ ตู้ใบนี้นะครับก็จะอยู่ในตู้เสื้อผ้าแบบติดผนังนะครับ หรือว่าตู้สไตล์บิ้วอินนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นลิ้นชักที่อยู่ภายในตู้เสื้อผ้าอีกทีหนึ่งนะครับ ความกว้างด้านหน้าก็อยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงก็ แปดสิบ เซนนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะปิดด้านข้างเป็นกระจกนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นกระจก ส่วนด้านข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านหลังนี่เราจะปล่อยโล่งนะครับ เนื่องจากสองฝั่งนี้นะครับ ก็จะติดกับตัวผนังบ้านนั่นเอง เมื่อเปิดใช้งานจริงนะครับ ภาพที่เห็นก็คือจะมองเห็นแค่ฝั่งนี้กับด้านแล้วก็ด้านหน้าของลิ้นชัก ลิ้นชักก็จะเปิดได้ประมาณนี้นะครับ ตัววัสดุตัวโครงก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวปิดข้างพื้นหลังพวกนี้ก็จะเป็นกระจกหมดเลยนะครับ นี่ครับลองเปิดการใช้งาน ตู้ใบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากตัวกระจกก็จะเป็นกระจกที่มีความหนาอยู่ที่ ห้า มิลหมดเลยนะครับ ตัวกล่องพวกนี้นะครับ ตัวเสาโครงด้านนอกนะครับ ก็เป็นกล่องตัวนิ้วหกคูณนิ้วหกนะครับ ส่วนตัวลิ้นชักตัวโครงด้านหน้า แล้วก็ตัวโครงด้านล่างก็จะเป็นกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวข้างแล้วก็หลังก็จะเป็นกล่องครึ่งนิ้วคูณนิ้วครับผมหลังจากปิดแล้วเราก็จะเว้นร่องไว้ข้างประมาณหนึ่งมิลนะฮะรอบเลยนะครับ จะมีร่องห่างอยู่ที่หนึ่งมิลทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือกันแมลงสาบพวกนี้ได้เลยนะครับ สาเหตุที่ต้องเว้นร่องไว้ประมาณหนึ่งมิลนะครับ ก็คือเพื่อเวลาตอนเราเปิดปิดนะครับ ตัวกรอบจะได้ไม่เสียดสีกันทำให้เกิดเป็นรอยนะครับ ถ้าทำให้ติดเลยนะครับ ตอนเปิดปิดมันก็อาจจะเสียดสีทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นะครับ ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องเว้นร่องไว้ประมาณหนึ่งมิลรอบเลยนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นสีอลูมิเนียมสีอบขาวนะครับ ถ้าเกิดรอยขีดข่วนขึ้นมา มันก็จะขูดสีเดิมออกนะครับทำให้เป็นสีอลูมิเนียมเดิมๆนะครับ ก็คือจะเป็นสีอลูสีบรอนซ์พวกนี้นะครับทำให้เกิดความไม่สวยงามได้ในอนาคตนะครับ ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องเว้นร่องห่างไว้หนึ่งมิลนะครับ แมลงสาบจิ้งจกพวกนี้ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งฝั่งนี้ก็จะติดผนังนะครับ แล้วก็จะมีการซีลกาว อัดอะคริลิกนะครับ ปิดขอบอีกทีหนึ่ง ตัวกระจกก็จะเป็นกระจกฝ้า หนาห้ามิลหมดเลยนะครับ บนนะครับ พื้นที่ภายในตู้นะครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัวลิ้นชักเราก็จะไม่ทำให้มันมีขนาดเท่ากันนะครับ คือ ตัวด้านหน้านะครับ ก็จะมีขนาดขอบที่สูงขึ้นมา ก็สามารถเก็บผ้า เล็กๆน้อยๆได้นะครับ โดยที่ไม่มีเชื้อราเกิดขึ้นภายในตู้นี้แน่นอนนะครับ เนื่องจากไม่ได้ใช้วัสดุที่เป็นไม้ ครับ เดี๋ยวหลังจากติดตั้งตู้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ